สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากเราต่อผมผมต่อไอชุด Adventure จบชุดของผมไปแล้ว ก็ห่างหายการต่อมานาน ชื่อเพจก็ชื่อ Lego Star Wars แต่ก็ซื้อมาเก็บยังไม่เคยต่อ Star Wars ที่มาถ่ายคลิปวันนี้ก็ไม่ได้จะมาต่อ Star Wars นะ เพียงแต่บอกว่าได้ Star Wars ชุดใหม่มา อ่ะ ตัวนี้หนึ่งชุด ที่ซื้อชุดนี้เนี่ยเพราะว่าอยากได้ไอ้เจ้าดอย และที่สำคัญนี่มันมีที่เก็บดอยด้วย ชอบชอบชอบ แล้วก็เลยได้ไอ้สองตัวนี้มา ตัวนี้ก็อยากได้หุ่นสีเหลือง เลยจัดมาซะสองแต่ก็อดใจไม่ได้กับเจ้าลูฟี่ อยากจะมีเรือโจรสลัดสักลำหนึ่งนะที่สำคัญคือไอ้เจ้าโซโลตัวนี้ผมชอบมาก นี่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 มันคาบดาบด้วย อ่ะ ก็ไอ้ Star Wars เนี่ยคงจะเอาไว้ก่อน ไว้ต่อรวมกับชุดอื่น แต่ผมว่าพรุ่งนี้ผมจะเล่นเจ้าลูฟี่ตัวนี้ก่อน โอเค ก็ดึกมากแล้ว จะตีสามแล้ว ก็นอนดีกว่า ขอบคุณนะครับ